เอย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และวันนี้แน่นอนว่าเราจะมาพูดถึงโปเกมอนที่มีภาพหลุดมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้น่าจะมาถัดจากเกรซิออนหรือว่าเกเซียนะ ซึ่งจากที่ผมได้โพสต์รูปออกไปแล้วเนี่ยก็มีน้องๆหลายคนมาคอมเมนต์นะครับ มีหลายคนที่รู้จักตัวนี้ด้วย โอเค ถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้วว่าโปเกมอนตัวนี้มันจะเป็นตัวอะไร จะเป็นสายอะไร แล้วก็มีความสามารถมี moveset อะไรกันบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้ก็จะเป็นสาย All-Rounder นะ จะมีชื่อว่า Buzzwole หรือว่ามัชชิบูนนั่นเองนะครับผม ซึ่งชื่อไทยที่เราเรียกกันเนี่ยมันก็จะมาจากภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเรียกยากอยู่พอสมควรเลยนะ จากรูปที่ผมเห็นนะ ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นยุงยักษ์นักกล้ามนั่นเองนะ คือเป็นยุงตัวบิ๊กเบิ้มกล้ามใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียวสำหรับข้อมูลที่ผมหามาได้นั่นก็จะเป็นรายละเอียด moveset หรือว่า skill ต่างๆนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ในที่นี้ผมก็จะแปลเป็นภาษาไทยมาให้ทุกคนได้รู้กันแล้วนะครับผม โดยรูปของ moveset ต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เอามานะ ผมจะเอามาแค่รายละเอียด skill แค่นั้นพอนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Basic Attack หรือว่าการโจมตีปกติกันเลยดีกว่าครับ การโจมตีปกติจะชาร์จเกจของกล้ามเนื้อ การโจมตีครั้งที่ 3 จะทำการชก 2 ครั้งติดต่อกันและฟื้นฟู HP นะครับ move ถัดมา move เริ่มต้นนะครับ อันแรกก็จะเป็น Mega Punch เคลื่อนที่ไปต่อยกระแทกในทิศทางที่เลือก สร้าง damage แก่เป้าหมายในพื้นที่ หากโจมตีโดนเกจของกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้น จากในรายละเอียดอันนี้นะครับ move อันนี้มันจะมีการใช้งานที่คล้ายๆกับมาแชมป์เลยนะครับผมเป็นการต่อยไปที่พื้นใส่ศัตรูนั่นเองนะศัตรูที่อยู่ในระยะของ move นี้เนี่ยก็จะโดน damage ไปทุกตัวนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีการเก็บเกจของกล้ามเนื้อด้วยนะครับผมจะทำให้มีความสามารถต่างๆที่เพิ่มขึ้นมานะ move ถัดมาครับก็จะเป็น Fell Stinger นะ ใช้เกจของกล้ามเนื้อทั้งหมดสร้าง damage แก่เป้าหมายในทิศทางที่เลือก ความแรงจะขึ้นอยู่กับเกจของกล้ามเนื้อที่มี หากใช้ move นี้ kill ศัตรูได้ เราจะได้รับการฟื้นฟู HP นะครับ และ move ที่ได้รับการอัปเกรดถัดมา moveset แรกนะครับ อันแรกก็จะเป็น Lunge พุ่งไปยังทิศทางที่เลือก สร้าง damage แก่เป้าหมายและลดพลังการโจมตีของพวกมันลง หากโจมตีโดน เกจกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้น หลังจากใช้ move นี้ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น move นี้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 2 ครั้งนะครับ มันจะเก็บได้ถึง 2 stack ด้วยกันถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ถ้าเราโจมตีไปแล้วครั้งแรกเนี่ยมันจะติด cooldown แป๊บเดียวนะครับ เราสามารถใช้ครั้งที่ 2 ต่อเนื่องได้เลยนะ หลังจากนั้นมันก็จะติด cooldown นานขึ้นนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง skill ลูกดอกที่เรายิงธนูของเดซิดูไอหรือว่าจูไนเปอร์นั่นเองนะครับผม move ถัดมาก็จะเป็น Smackdown ต่อยไปในทิศทางที่เลือก สร้าง damage และทำให้เป้าหมายลอยขึ้น ระหว่างที่เป้าหมายลอยอยู่ สามารถใช้ move ได้อีกครั้งเพื่อทุ่มเป้าหมายลงพื้นสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ จากนั้นเกจของกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเป้าหมายที่โดนนะครับถัดมา moveset ที่ 2 นะครับ อันแรกก็จะเป็น Leech Life จับและยับยั้งเป้าหมายในทิศทางที่เลือก สร้าง damage ต่อเนื่องและทำการฟื้นฟู HP การใช้ move นี้จะเป็นการใช้เกจของกล้ามเนื้อทั้งหมด ความแรงและจำนวนครั้งในการทำ damage จะขึ้นอยู่กับจำนวนเกจของกล้ามเนื้อ การโจมตีจะสิ้นสุดลงหากเราโดน stun กระแทก หรือเป้าหมายใช้ไอเทม E7 Button หรืออื่นๆหนีไปนะครับผม move อันนี้มันคล้ายๆกับเราจับศัตรูแล้วเราดูดเลือดใช่ไหม <laughs> ดูดเลือดแล้วก็ฟื้น HP ให้กับตัวเรานั่นเองนะครับผมถ้าโดนขัดขวางเนี่ยศัตรูก็จะหลุดออกจากการใช้ move นี้นั่นเองนะครับ อันถัดมาก็จะเป็น Super Power ใช้เกจของกล้ามเนื้อทั้งหมด วิ่งไปยังทิศทางที่เลือกและจับเป้าหมายทุ่มลงพื้น สร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่ ความแรงและเอฟเฟกต์เกราะที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเกจของกล้ามเนื้อที่มี สังเกตดูนะครับ move นี้มันก็จะคล้ายๆกับของมาแชมป์อีกหนึ่ง move นะครับที่เราจะทำการวิ่งเร็วแล้วก็จับศัตรูทุ่มกับหลังนั่นเองนะครับผม และ move สุดท้ายนั่นก็คือ Unite Move จะมีชื่อว่า Ultra Swirl Slam นะครับ บินด้วยความเร็วสูง สร้าง damage ให้กับเป้าหมายทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ จากนั้นเราจะพุ่งลงสร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่มีเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะครับ ให้นึกถึง Unite ของ Talonflame นะครับ หรือว่า Fire Arrow นะ มันก็จะทำการบินโฉบไปนั่นเองนะครับ ตัวเราก็จะลอยสูงขึ้น จากนั้นก็จะพุ่งลงโจมตีศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดนั่นเองนะครับผม พวกนี้ก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ HP นะ โดยส่วนใหญ่ที่มี HP ต่ำๆก็จะเป็นสาย Speedster แล้วก็ Attacker เป็นหลักเลยนะครับ ส่วน skill ติดตัวหรือว่า passive ของตัวนี้นะครับ ผมยังไม่รู้ข้อมูลนะ เอาเป็นว่าถ้ามีข้อมูลใหม่ๆยังไง ผมจะรีบเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันก่อนใครเลยนะครับผม โอเคสำหรับความสามารถ moveset ต่างๆ หรือว่า skill ของ Buzzwole หรือว่ามัชชิบุนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะโอ้ย ชื่อมันเรียกยากจริงๆมามัสชิบูนมัสชิบูนนะครับผม เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ